เมื่อคืนที่ผ่านมาราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยปรับตัวบวกขึ้นมาได้นะคะส่งผลทำให้ราคาเช้านี้ของบ้านเราเองก็ปรับตัวบวกได้มาดูราคาจากสมาคมค้าทองคำกันหน่อยค่ะวันนี้ขึ้นมา100 บาทต่อบาททองคำนะคะทองคำแท่ง 96.5 ราคาขายออก 32,450 รับซื้อ 32,350 ทองรูปพรรณขายออก 32,950 รับซื้อ 31,760 บาท 20 สตางค์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภานะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
ช่วงนี้ประเมินสถานการณ์ราคาทองคำเอาไว้ยังไงบ้างคะพี่เก๋คะ
มีแนวโน้มว่าจะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะเพียงแต่ว่าตรงแนวต้าน 2,000 ดอลลาร์เนี่ยอาจจะผ่านขึ้นไปได้ยากเพราะว่าก็ขาดปัจจัยหนุน
ค่ะ
พอสมควรทีเดียว ถึงเมื่อคืนอาจจะเห็นข้อมูลเศรษฐกิจออกมาไม่ดีนี่นะคะตัวดัชนีกิจกรรมการผลิตของรัฐเท็กซัสนะคะที่หดตัวติดต่อกันมา 12 เดือนแต่ถ้าเกิดย้อนไปวันศุกร์ก็จะเห็นว่าตัวเลขดัชนี PMI ภาคการบริการเดือนเมษายนออกมาดีมากโดยเฉพาะภาคการบริการเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าสัดส่วนเนี้ย 80% มาจากภาคการบริการนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยกลายเป็นแบบออกมาแบบ 53.7 สวนทางกับที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะออกจะลดลงนะครับถึงนั้นตอนนี้ก็จะบอกว่าข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยยัง ออกมาดีแล้วก็ไม่ดีสลับกันไปอยู่
ค่ะ
นะคะพี่เกดก็เลยมองว่าถ้าเป็นวันนี้โอเคมีลุ้นว่า 2,000 ดอลลาร์เรามีให้เห็นนะคะเพราะว่าข้อมูลที่ประกาศคืนนี้3ตัวส่วนใหญ่จะออกมาในโทนไม่ดีเท่าไหร่ดัชนีราคาบ้าน 20 เมืองใหญ่ดัชนีความเชื่อมั่นบริโภคยอดขายบ้านใหม่ นะคะเพียงแต่ว่าในช่วงปลายสัปดาห์หลักๆที่นักลงทุนรอดูก็คงเป็นตัวเลข GDP ไตรมาส
ค่ะ
1ของอเมริกาแล้วก็อัตราเงินเฟ้อที่สำคัญมากก็คือดัชนีราคา PCE พื้นฐานเดือนมีนาคมของสหรัฐค่ะ
ค่ะ คาดการณ์ของตลาดทั้งตัว GDP แล้วก็ PCE นี่เป็นยังไงบ้างคะพี่เก๋คะ
วันพฤหัสนะคะ GDP ตลาดประเมินว่าก็คงขยายตัวลดน้อยลงแหละนะคะขยายตัว 2% จากที่ไตรมาส 4 ขยายตัว 2.6% ก็ตรงนี้ก็คงได้รับผลกระทบนะคะอัตราดอกเบี้ยที่สูงก็กระทบกับการใช้จ่ายนะคะแล้วก็กระทบกับภาคธุรกิจภาคธุรกิจตอนนี้ก็มีการบ่นๆนะคะดูจากรายงานเบดบุ๊กที่เขาเปิดเผยออกมา
ค่ะ
บ่นว่าเข้าถึงสินเชื่อได้ยากขึ้นนะคะตลาดสินเชื่อค่อนข้างจะตึงตัวหลังจากที่มีข่าวที่ธนาคารล้มไปช่วงเดือนที่แล้วนะคะ
อืม
ก็ตรงนี้ก็แค่ดูว่าจะออกมาในแนวทางที่แบบ เพิ่มขึ้นในอัตราที่ใกล้เคียงกับตลาด ใกล้เคียงหรือเปล่าหรือว่าอาจจะออกมาแบบดีมากถ้าดีมากก็ระวังว่าทองก็อาจจะแบบยังลงได้ต่อ
ค่ะ อืม
อัตราเงินเฟ้อเกี่ยวว่าน่าเป็นห่วงอยู่เพราะตลาดประเมินว่ายังสูงอยู่นะคะเพิ่มขึ้น 4.5% เนี่ยนะคะกุมภาพันธ์เนี่ยเพิ่มขึ้น
อืม
4.6% คือถ้าดูตามกราฟิกจะสังเกตว่าจะต่างกับ CPI PPI ก็คือสองตัวนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็รวดเร็วด้วย แต่ PCE พื้นฐานเนี่ยด้วยการที่เขาไม่รวมอาหารและพลังงาน
ค่ะ
นะคะถึงแม้ว่าราคาน้ำมันลดลงราคาอาหารลดลงก็ตาม แต่ตัวนี้สังเกตว่าก็ขึ้นขึ้นลงลงให้เราเห็นนะคะมีขยับขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็
อืม
ตอนนี้เขามองว่าตลาดประเมินว่าอาจจะทรงตัว 4.5% ยังสูงกว่าเป้าหมายที่เฟด
ค่ะ
ใช้อยู่ 2% เยอะทีเดียวเพราะฉะนั้นวันศุกร์ระวังแรงเทขายที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
อืม ค่ะแบบนี้มีคำแนะนำนักลงทุนทองคำยังไงบ้างคะ
ถ้าเก็งกำไรระยะสั้นพี่เก๋มองว่ายังประมาณ 1,970 ดอลลาร์ ดูก่อนนะคะว่ารับอยู่หรือเปล่าเพราะถ้าเกิดรับไม่อยู่จริงๆเนี่ยเรามีโอกาส เห็นที่ 1,950 ดอลลาร์คิดว่าน่าจะมีแรงเทขายออกมา นะคะ
อืม
คือเก็งกำไร 1970 แล้วก็อาจจะขายทำกำไรที่เหนือ
ค่ะ 2,000
2,000 ดอลลาร์ขึ้นไปนะคะ
อ่า
2,000 ถึง 2,010 ดอลลาร์ถ้าเล่นตั้งจริงๆนะคะ
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคำแนะนำนะคะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสัปดาห์นี้นะคะแนวโน้มทองยังอาจจะไปต่อได้แต่ก็ต้องระวังนะคะเพราะมีตัวเลขที่สำคัญทั้ง GDP แล้วก็ดัชนี PCE ของสหรัฐอเมริกาเก็งกำไรได้แนวรับ 1,970 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ส่วนแนวต้านถ้าจะขายก็ขายสักประมาณ 2,000 ขึ้นไปนะคะก็น่าจะได้พอมีกำไรกันอยู่บ้างค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ